ไม่มีของมงคลประจำตัวใช่ไหมก็เลยไม่รวยซื้อซะน้ำหอมพลังงานหินมงคล ใช้แล้วยอดเข้าเป้าแตก เทแบบมึงอยากได้ของขลังเข้าตัวมึงจะเทแบบไหนมึงเทเข้าไปมันฝาปั๊บปั๊บปั๊บมึงใช้มึงเปิดเลยเทปั๊บมึงไม่ต้องสนใจ ใครไม่เชื่อกูเชื่อใครไม่ใช้กูใช้กูสาดกูได้บ้านได้รถลูกศิษย์กลัวไปสาดดินที่ดินจะขายที่ดินเป็นคนขายที่ดินสาดหกกิจขายได้เฉย ไม่รู้นะก็แล้วแต่มึงมึงจะเชื่อไม่เชื่อนะกูสาดเข้ากระเป๋ากูเนี่ยรับลงไปหมดเดือนหนึ่งห้าสิบล้านเป็นเดือนงงต้องเชื่อ เนี่ยเนี่ยกลิ่นรวยมหารวย กลิ่นเรียกทรัพย์เรียกออเดอร์กลิ่นโชคฟุกฟุกทุกทิศทุกทางกลิ่นเรียกทรัพย์ แค่ขยับทรัพย์ก็เข้ากลิ่นเรียกเมตตามหานิยมกลิ่นเรียกความสุข ในนี้ไม่ได้เป็นกุมารรักยมแต่เป็นพลังงานหินมงคลที่มีสากลทั่วโลกอยู่เนาะพลังงานหินสากลทั่วโลกมึงยืนอยู่บนหินอยู่อีจวงเข้าใจไหมคุยตาไม่ได้เป็นเอาเทพอุปโลกมาขายมึงแต่กูขายพลังงานหินดวงดาวพระจันทร์แม่งคือหินหมดโอเคเนาะ <laughs> โอเคเนาะเออมันมีพลังงานของมันอยู่ในประจุไฟฟ้าของตัวของเขาเองเข้าใจใช่ไหมเออแต่กูสิตาจับเอาพลังงานแมทแมทดีๆกูจัด มวลสารเองโอเคไหมจัดหินเอง จัดเรียงว่าอ่ะกินรวยมหารวยต้องใส่หินอะไรอ่ะ กินเรียกทรัพย์เรียกยอดต้องใส่หินอะไรกินโชคต้องใส่หินอะไรกูเรียงเองเพราะอะไรกูรักหินรักหินมงคลไม่เชื่อก็ไม่ต้องใช้ เนี่ยการนิกาการอ่างน้ำถูกรางวัลที่หนึ่งน้ำหอมใช้น้ำหอมหินมงคลมึงเคยเจอย่างคนถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะสิบสองล้านมึงเคยเจอเปล่ามึงเคยเห็นใครใช้ตะกรุดแล้วถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วใช้น้ำหอมพลังงานหินใช้กระเป๋าดักทรัพย์ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้าน แล้วมึงไม่ต้องไปซื้อหวยกันมากมึงจะซื้อมึงซื้อลอตเตอรี่มึงไปซื้อเลยมึงจะซื้องวดละยี่สิบใบสองพันเรื่องของมึงแค่นั้นพอแล้วหวยแม่งไม่ใช่งานแม่งแค่เป็นของหวานกรุบกริบครูใส่น้ำหอมอย่างไรคะยอดข้าวเป้าแตก เนี่ย ใส่อย่างนี้ น้ำหอมพลังงานหินนี่ใครได้ใช้ก็โชคดีทุกคนนะคะแต่ข้อควรระวังนะคะคิดลบมึงอย่าใช้นะคะคุณอนันต์โทษมหันต์นะคะ โอเคไหมฮะใช้แล้วห้ามด่าใครได้แต่เป็นจริง โอเคนะคะคิดดีพูดดีทำดีแล้วใช้กลิ่นนี้ไม่ต้องเลือกว่าจะใส่กลิ่นใดกลิ่นหนึ่งค่ะถ้ากลิ่นแรกที่ต้องใช้จริงๆคือกลิ่นความสุขแต่ถ้าจะเอาให้เฮงนะให้เราเป็นคนโคตรเฮงเลยนะคะย้ำนะคะต้องพูดดีคิดดีทำดีอารมณ์ดีนะคะน้ำหอมนี้เป็นคุณอนันต์โทษมหันต์นะคะเอ่อสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณถ้าคุณเชื่อนะคะนะคะหกกลิ่นของครูนะคะใส่แล้วเปลี่ยนหลายคนค่ะไม่รู้ทิศทางมาของเงินเลยใช้น้ำหอมยอดเข้าเป้าแตกธุรกิจโตขยายธุรกิจง่ายขายที่ขายทางใช้คือนะเราเปิดอย่างนี้เลยเราไม่ต้องมาบงมาบีบโอ้จะเสียอะไรของทำไมถ้าใช้แล้วมึงเฮงมึงเงินมึงเข้ามึงคือคุ้มแต่มึงใส่แบบกระมิดกระเมียน ยอดไม่เข้าไม่เฮงไม่รู้นะสาดไปเลย ฉันเปิดรับนะการเงินการทางไหลมาเทมาเงินทุกสกุลไหลแล้วไหลอีกไหลซ้ำไหลซ้อนโชคฟุกความดีรวยมหารวยพูดไปเถอะอยากพูดอะไรก็พูดไปทาไปเลยโอ้นี่นี่ท่วมไปเนี่ยเห็นไหมท่วมไปเนี่ยแฉะเลยเนี่ยแฉะแฉะแฉะเห็นไหมไม่ต้องเสียดายค่ะถูเสร็จปั๊บ ไปเลยครับลูบไปทั้งตัวครับผมไปไปครับผมขาเผลอครับ หอมอย่างกางเกงในนะอ่ะใส่ไปใช้เยอะพลังงานเยอะใช้น้อยพลังงานน้อย ใช้เยอะพลังงานเยอะใช้น้อยพลังงานน้อยก็ตามประจุของเขาประจุไฟฟ้าของเขาเขาก็มีฤทธิ์ที่แตกต่างกันขวดเท่าไหร่คะครูขา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทถ้าแลกกับความเฮงเอาไหมล่ะเออตั้งแต่มีเขามาชีวิตกูก็จากห้องเช่าก็มีวันนี้กูก็ไม่รู้ว่ากูจะบอกมึงยังไงอ่ะ เขาจะปรับกลิ่นให้เข้ากับตัวคุณโดยอัตโนมัติคุณไม่ต้องกลัวว่าใส่หกกลิ่นแล้วมันจะฉุนไหมตั้งแต่ครูขายมายังไม่เคยมีใครบอกว่าฉุนเลยงานหินมงคลของเรานะคะช่วยขจัดนะคะสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากชีวิตคุณตามพลังงานของหินเขามีหินที่ช่วยบำบัดอยู่แล้วนะคะได้ความเฮงอยากได้ความปังอยากได้ยอดเข้าเป้าแตกค่ะครูแล้วหนูทำงานเกี่ยวกับโทรศัพท์มึงก็เอาสาดไปที่โทรศัพท์สิมึงไม่ต้องถาดหมดขวดแล้วสาดพอกุมกิมกุมกิมอ่ะสาดสาดสาดให้ยอดเข้าเป้าแตกลองดูสิมันไม่ได้เสียหายนี่เขาออกฤทธิ์ออกเดชนะคะอยากได้เพิ่มพูนทวีคูณอยากได้ยอดเข้าเป้าแตก บอกคนอื่นด้วยเฮ้ยกูใช้น้ำหอมแล้วกูเฮงว่ะถ้าคุณหวงพลังงานหดของมงคลแล้วก็ทำตัวเองให้เป็นมงคลชีวิตด้วยโอเคป่ะ หนึ่งห้าเก้าศูนย์คูณหก ลบสามสิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด บาทโอ้โหเลขจักรวาลหกหกเจ็ดแปด หกหกเจ็ดแปดนะคะหกขวดซื้อหนึ่งขวดแล้วคะเออหนึ่งขวดแล้วคะหนึ่งขวดส่งฟรีแล้วกันนะคะหกหกเจ็ดแปดนะคะส่งฟรีค่ะหกหกเจ็ดแปดส่งฟรี สองขวดสามพันอ่าโอเคหนึ่งขวดพันห้าเก้าสิบส่งฟรีสองขวดสามพันนะคะแต่ถ้าคุณซื้อหกขวดหกหกเจ็ดแปดส่งฟรีอ่ะ เออเดี๋ยวจะทักตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะคะก็ได้อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเกิดตัวแทนคนไหนให้โปรได้ก็ขายไปเลยนะคะครูไม่ได้ซีเรียสนะคะครูบอกเฉยๆว่าครูให้แค่วันเดียวใครอยากได้ก็ทักแม่ทีมไปเลยนะคะจาก เก้าพันห้าร้อยสี่สิบ หกหกเจ็ดแปด นะคะให้เราไปทำกำไรกันง่ายๆสบายๆนะคะใครพร้อมส่งคุณก็ทักไปแล้วกัน
สามารถติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายได้เลยนะคะไม่ต้องติดต่อครูก็ได้นะคะครูไม่ได้รีบนะคะเอาที่เราเบิกบานนะคะได้หมดนะคะดังนั้นเอาที่เราเบิกบานแล้วกันนะคะจะติดต่อใครก็ติดต่อไปครูแค่อยากบอกเราเฉยๆว่า สินค้าที่คุณถ้าเกิดใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายชอบเอาไปขายน้ำหอมพลังงานหินถือว่าขายง่ายแต่ถ้าคุณซื้อไปตั้งคุณไม่บอกใครมันก็มันคงไม่ไปพูดได้นะน้ำหอมไม่มีปากนะลูกนะลูกชายของครูเขาไม่มีปากเขาคงเดินไปขายตัวเขาไม่ได้นะคะคนที่ซื้อไปก็ต้องเปิดปากปากเปิดตลาดเปิดออกมาไลฟ์สดสร้างตลาด